อภิปูชยามา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าขอราธนาอัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาประชุมช่วยณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สวัสดีครับขอบอกพี่น้องชาว ต่างประเทศทุกทุกท่านทุกทุกภาคส่วนครับที่ตั้งองค์กฐินหันคือเชิญเทพสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินพร้อมพระเมียธรณีเทพาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาอยู่ในขอบจักรวาลดินแดนแห่งประเทศไทยและประเทศนอกชุ่มลุ่มทั่วไปครับให้มาซุ่มซอยสาธุโมทนาในการตั้งมหากฐินสามัคคีโดยมีท่าน คุณนายสุนีอินชัดเป็นประธานผู้ที่ก็เริ่มซอยกันก็คือชาวบ้านครับซอยกันเหลือซอยกันทำให้เจริญรุ่งเรือง ก็สิ่งที่ดีก็คืออาศัยเทพครับที่สิงสถิตอยู่ บนสวงสวรรค์ทุกสันฟ้าและตามภูเขาเล่ากาป่าไม้ ดงดอน และแม่น้ำอยู่ในสิงสะขอนหมู่น้ำทุกสิ่งทุกบอนอาศัยเพิ่นมาซอยเหลือให้มาดูแลปกปักรักษาให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย หายจากความลำบากให้หายจากโรคาที่เกิดมาในร่างกายขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดไปและผู้มาสร้างบุญก็ให้ใจเจริญในอนาคตที่เป็นโรคก็ขอให้หายจากโรคคำที่ได้เชิญเทพมากก็หลายครับเชิญมาหลาย เชิญมาจนหมดละที่อาศัยอยู่ในทุกทั่วทวีป ก็ขอให้ท่านมาปกปักรักษาซอยเหลือญาติพี่น้องผู้ที่มาฮอดและบ่ท่านมาฮอดก็ดีครับมาถึงหรือยังไม่มาถึงก็ตามไม่เป็นไรขอให้เทพจงได้ปกปักรักษาทุกท่านที่เดินทางมาและท่านที่ยังไม่เดินได้เดินทางมามาพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ในบัดนี้สาธุ มาทำบุญกันเลยลองเอาไว้ซ้ายผู้คนตายไปแล้วญาติพ่อแม่พ่อแม่ตายตั้งแต่บุญวิญญาณอยู่ไพศาลนะ แล้วก็มามีประตูเขาอยู่สองด้าน ไป ผู้มีเงินเมื่อคนจะคอยเอาว่างไว้วันไหนสิเขาง่ายออกง่าย นิดโต๊ะนั่นแหละครับ มันก็คงพลาดสิบ่พ่อหมดทุกคนอ่า วางเลยวางลงปรารถนาเอาพี่น้อง บันบันนี้พระคุณท่านก็จะได้ให้พรไหนว่างเร็วๆไปรับกับบุญบุญซอยกัน อาซอยกันเทิดขึ้นสูงโต๊ะบ่กับพระโต๊ะกับบ่เป็นหยังฐานเอาสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่เฮานี่ล่ะเป็นโรคเป็นไข้ก็หายจากโรคจากไข้ เงินทองไหลมาเทียมา อายุดีมีสุขมั่งมีเงินทองอายุมั่นขวัญยืนโรคอย่ามาเบียดเบียนที่พามาตอนนี้พอมีเสือกอยู่ปับพอเราพาดไว้เลย อ่า จะคอยพาดก็ได้พาดเลยก็ได้แล้วแต่ ว่างไว้ไว้พี่น้องออกมานั่งรับพร แต่มีน้ำหยาดกระยาดบ่มีน้ำบาดหยาดกระยาดในใจหน้าเอา เอาผู้อยู่ข้างในครับให้แน่มีผู้อยู่ข้างในบ่ พอท่านได้เอาเขาที่หลัง
เอาขวดน้ำเลยเด้อนี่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 ที่หยาดน้ำนี่
เรารับพรไปเด้อกันหน่อย
ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยม ชาวบ้าน โนนแดงโนนม่วง ทุกท่าน ที่ได้ มาร่วมตั้งองค์กฐิน สำหรับที่จะทอด ภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ วันนี้เป็นวัน ตั้งองค์กฐิน สำหรับตอนเย็นก็จะมีพิธีการ เจริญสวด สวด พุทธมนต์ เพื่อฉลองสมโภช กฐิน มายึด จีวรไว้เพื่อเย็บเป็นจีวร อย่างอื่นเนี่ย โยมจะได้อานิสงส์อย่างเดียวแต่ว่าการถวายผ้ากฐิน โยมเงียบก่อนนะอย่าเพิ่งคุยกัน เงียบเสียงก่อน บุญกฐินเนี่ยถวายได้ทุกครั้ง ปีหนึ่งก็ถวายได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น อย่างอื่นเป็น หม้อไห ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อาลังอายุตุสัพพมังคลังเอภวันตุ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ หมากไม้ถ้ามีหมากกล้วยหมากอ้อยหมากขนุน หมากขนุนหมาก หอยเอาครับหอยไว้ให้มันเต็มอยู่นี่ให้มันหนาเนี่ยเบิ่งดู หมากข้าวหมาก มากก็ย่านตกแตกครับตกแตกมันก็สิเสียไปเฮ็ดใหม่ก็ยาก ก็ขอให้ท่านเอาซื้อมาเอาบัตรประชาชนก็ได้ครับบัตรที่พ่อแม่มี ถ้าหากมีรูปภาพไปแล้วก็มาเพิ่นปิ้นเอาออกให้ครับพระคุณท่านเฮ็ดได้ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกทุกท่านครับ
ที่ขวาเป็นควัน เป็นดอกหาบ่ซื้อมือจังหนึ่งมันเหงาลงส่งลงหัว